สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้มาลงทะเลกับนาดาแล้วก็ มีน้องเขาอีกสองคนนะ น้องใจแล้วก็อ้วน เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ วันนี้บอลเอามาก็จะมีอันนี้ กระป๋องไส้แล้วก็มีที่ตัก เดี๋ยวจะเอา ใบนี้ ใส่กันกุ้งกระเด็นสักหน่อย เมื่อกี้น้องเขามาลงเลยนะครับ ได้กุ้งแล้วเมื่อกี้ มันก็เลยตามมา โอ้ ใส่แบบนี้เลย
มีนอนไหมอ่ะ
ไม่น่าจะมี นี่ครับ ได้เลย อีกสักหยด โอเค ไปครับพร้อมลุย หาดาไปเลย นี่ครับตรงนี้ที่บอนมาก็คือป่ากงกลางที่ว่ามาปิกนิกกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าตรงนี้จะมีกุ้งเยอะเปล่า นี่เมื่อกี้น้องเขามาจับไปแล้วนี่ โอ้ได้แล้วเหรอ
ได้เลย
นี่เมื่อกี้แล้วตัวใหญ่แล้วนี่ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โอเค ไป อ่ะน้องก็เจออีกไปดูไปดู
ตัวใหญ่ไหมนี่
อู้ตัวใหญ่จริง นี่ครับตัวใหญ่จริงนะ อ่ะ โอ้ได้แล้ว
บอกเลยเนี่ยตัวใหญ่ๆพี่อะ ยิง นี่
ตัวใหญ่จริง ดู โอ้โอเค
น่าเอาปูหิน
กังกัง
ทำไมตาดีจัง หนูนึกว่าตัวเอ๊ะอะไร
โอ้เจอแล้วตัวนึง อืมได้แล้ว อืม ตัวแรก อืม เจออีกตัวครับ อู้ดีดีดี อืมได้ละ อืม นี่ครับลูกปลาได้ไม่รู้ โอ้ยนอนอยู่มันกับว่าเป็นใบไม้เลยนะ จับดูไหม ขอบลงไปก่อน ได้แล้ว ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ อู้สวยมากเลย นี่ ปล่อยครับ
ตัวเล็กมันไม่ขาดหรอก
ไป
ตัวใหญ่ยังไม่แน่ อันนี้ตัวกระเปี๊ยกมันจะขาดได้ไง
โอ้นอนอยู่ที่เดิมเลย
ปล่อยให้มันลง
เจอกุ้งตัวครับ
ไม่น่าเอาไปทอดนะดูนี่นะ ทอดอย่างนี้
อู้ไม่ได้
ไม่อะนั่นคือ โอ้ยเดินยากชิบหาย
โอ้โห เห็นเลยเห็นเลย อืมได้แล้ว อืม นี่ อู้เก็บก่อนนะครับ นี่ลูกปูมามาดู มีแต่ตัวขนาดนี้ทั้งนั้นเลย นี่
เขากำลังลงมา
ปลาไหลปลาไหล
ใช่ตัวเดียวนะ
ใช่เปล่าไม่รู้ดิ นี่
ใช่ ผมใหญ่กว่านี้เยอะ ตีมันโอ้
เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้เหรอ
ใช่ แทงมันไหม
ไม่แทงปล่อยมันไป เจออีกหนึ่งตัวครับอู้มาเลยมาเลย อู้ ได้แล้ว โอ้โหตัวใหญ่เลย กุ้ง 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 นี่ โอ้เจอกุ้งอีกตัว ปึ๊บ อือหือ อู้ ได้แล้วโอ้ยเกือบไป อืม โอ้ น้องก็ใช้มือจับเลยได้เปล่า
เหี้ยใหญ่ด้วย ได้
อุ้ยตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่
เห็นแต่ตุ๊กตามัน
มันฝังใช่ไหม
ใช่
ใหญ่เนาะ
ใหญ่อยู่นะ
โอ้ใหญ่ โอเค
ไม่ใช่โดดลงอีก
<laughs> เออเจอปูมาครับ อือหือได้แล้ว ตัวผู้ ปูมา น่าจะเป็นตัวเมียนี่ นี่ เจอกุ้งครับ อืมได้ละ มันจะเห็นอีกตัวด้วย ได้ละ
เฮ้ยไม่ใช่ตอนเดินป่า
เจอกุ้งอีกตัวครับอู้ตัวใช้ได้เลย ตาแดงอยู่เลย
ตรงไปตรงไปไหนแล้ววะ
ได้ละ
อย่า เร็ว ปลาหมึกปลาหมึก
ฮะ
ปลาหมึกปลาหมึก
ลูกปลาหมึกเหรอ
อ๋อ
นี่
เบื่อวะ
ตักเลย นี่
เดี๋ยวจะลองตักดูดิ
ลูกปลาหมึกนอนอยู่อ่ะใจลองดู ลลูกมัน ไปแล้ว
โอ้เหี้ย เนี่ย
<laughs>
เห็นอยู่นี่นี่นี่
จ้า
ฟังอยู่ตัวหนึ่งครับ
ตาไม่แดงจ้าอุ้ย
ตาแดงอยู่นี่
อุ้ย
ตัวใหญ่หรือเปล่าโอ้ได้อยู่ เจอปูไม้ครับ น่าจะเป็นตัวเมีย อืม เจอปลาหมึกครับ
ไปทางนี้ทางนี้ดิ
ครบครบครบ
ดักทางนั้นเลยใจ
ลองครบดู โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปหาใจแล้ว
เห็นไหม
โคตรเร็วเลย
เจอปะ
เดือน
โอ้หายไปเลย เจอปูมาอีกตัวครับแต่ว่าไม่ได้ฟังนะ ตรงดัก ตัวเมีย ปึ๊บเข้าละ
อุ้ย อุ้ยไม่ได้ปลาแบบเมื่อกี้อะป้า
นี่
อะ เนี่ยตอนปลานี่เลยปลา
อืม
ปลาปลาไหลเชือกเลย
นี่ครับ นี่ที่ได้ละ ก็ไม่กี่ตัวที <laughs> เจอกุ้งครับน่าจะตัวใหญ่เลย นอนฟังลงไปเลยตาแดงอยู่เลย โอ้ได้เลย ตัวใหญ่จริง ครั้งแรกเลยนะที่วันมาลงไฟนี่
อู้
โอ้ เก็บก้อนครับ เจออีกตัวครับน่าจะฟังเหมือนกันเนี่ย ได้ละ ตัวเท้าๆกันเลย
เออเนี่ยมันอยู่
เจออีกแล้วครับ ตาแดงอยู่เลย โอ้ขึ้นมาแล้ว น่าจะเป็นกุ้งหนิม ตัวงอเลย โอ้ไม่หนิมนะ <laughs> เจออีกตัวครับ นอนฟังอยู่ กุ้งออกมาฟังเยอะมากเลย โอ้ตัวใหญ่ด้วยโอ้ดีดไปแล้ว นี่
ตัวใหญ่ด้วย
อืม
ว่าอะไรนี่ก็ออกไปไกลๆอ่ะ
อู้ มันจะเจออีกตัวครับตาแดงๆตรงเนี้ย ตัวเย่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้หรือเปล่า โอ้ได้ นี่ เจอกุ้งตัวครับตัวเย่เลย กำลังจะฟัง โอ้น่าจะเย่จริงตัวนี้ นี่ อุ้ย นี่ เก็บก่อน มันจะเจอกุ้งอีกตัวครับนี่ตาแดงอยู่ตรงนี้ เหล็กใหญ่ไม่รู้นะ โอ้อยู่ข้างในอ่ะ อู้ได้ละ มันจะเจอกุ้งอีกตัวนะครับตรงนี้ เห็นตามันเมื่อกี้ อ้าวออกมาแล้ว นี่ได้แล้ว เจออีกตัวครับกุ้ง โอ้ออกมาแล้ว ไม่ใช่หมากตัวนี้ เจออีกตัวครับ เจออีกหนึ่งตัวครับโอ้กำลังฟังเลย ได้ละ ตัวเยอะอยู่นะ เจอปูม้าอีกตัวครับคิดว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะ โหไม่ยอมลง อือ กุ้งตัวนี้ใหญ่เลยครับ นี่นี่นี่ มาแล้วมาแล้ว ปึ๊บได้เลย โอ้โหตัวใหญ่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ มากเลย นี่ครับ ใหญ่จริงตัวนี้อู้ แทงเก็บก้อนครับ เจอปูม้าอีกตัวครับ ตัวผู้นอนอยู่เลย นี่ ลองจับดูก่อนนะ แปะอู้ไปแล้ว โอ้โหไม่ฟังเธอด้วย อือหือไม่ฟังไม่ฟัง ต้องให้มันฟังก่อน ได้แล้ว ตัวผู้ เจอกุ้งอีกตัวครับ คืนนี้กุ้งตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
จะให้ปูอะ
นี่
ใจไม่รู้หรอ
อืม อู้ โอ้โหแทงเจ็บเก็บก่อนนะครับ เจอกุ้งอีกตัวครับ อุ้ยเป็นอะไรอะมวนเลย อืมได้แล้ว เจอกุ้งอีกครับ โอ้ทำตัวงออีกแล้ว ดูว่าแปลกๆอืม โหตัวใหญ่นอนอยู่นี่ นี่
เออ
นอนอยู่ โอเคนะครับกำลังเดินขึ้นแล้วเดี๋ยวไปต้มปูกินกัน ต้มปูแล้วก็ ต้มกุ้งครับแล้วก็กินกุ้งสดด้วยนะ นี่ที่ได้ ไปครับเดินขึ้นกัน มาครับกินข้าวทุกคนหิว ขึ้นมาจากทะเล <laughs> น้ำจิ้ม ชิม
กุ้งต้มกุ้งลวก
ชิมให้ดูสักคำ อืม
ได้ออกกล้องแล้วเว้ยเรา
เอาอ้วนชิมสักคำเร็ว
ยังไม่ยังไม่ต้อง <laughs> อายเขา
เอา เอาเนี่ยชิมให้พี่ดูสักคำหนึ่งก่อน อ้วนไม่กินดิบนะก็เลยต้องต้มไง
หน้าอย่างกระจุน
แต่นี้เราก็กินดิบด้วย <laughs> นี่
อืมค่ะ
ชิมก่อนคำหนึ่ง
อร่อยไหม
อืมอร่อยปะ
อร่อย
<laughs> โอเคเดี๋ยวบันชิมเลย มาเดี๋ยวบันชิมให้ดูคำ อืม อร่อยมาก แบบดิบด้วย อืม
ยังไม่ตาย
โอ้ แบบดิบด้วยนะ
เขาถ่ายคลิปไปทางนั้น
โอ้
ตายยังไง
นุ้ย
มาครับชิมอีกคำ
เพื่อให้กินปู
อืม อร่อยมาก
จะกินปูดูเลย
อร่อยไม่อร่อยก็ดูยังแมวยังอยากกินเลยครับผม
อืม อร่อยมากเลย อีกสักคำ กุ้งเนื้อหวานมากเลย
กิน
อืม
ชอบแมวชอบ
กินเหมือนนะ
กินแม้ว่ากินกุ้งชอบ
ชอบมาก
แล้วแมวให้มัน
สองโป้งเลยอร่อยมาก โอเคครับไปละ